เท่าที่กล่าวมานี้ จึงเห็นได้ว่า แม้อายตนะภายในหกจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของขันธ์ห้า และไม่ครอบคลุมทุกส่วนแห่งชีวิตมนุษย์โดยสิ้นเชิงเหมือนอย่างขันธ์ห้าก็จริง แต่มันก็มีบทบาทสำคัญยิ่งในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ มีอำนาจกำกับวิถีชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมาก จนกล่าวได้ว่า ชีวิตเท่าที่มนุษย์รู้จักและดำเนินอยู่ ก็คือการติดต่อเกี่ยวข้องกับโลกทางอายตนะเหล่านี้ และชีวิตมีความหมายต่อมนุษย์ก็ด้วยอาศัยอายตนะเหล่านี้ ถ้าอายตนะไม่ทำหน้าที่แล้ว โลกก็ดับ ชีวิตก็ไร้ความหมายสำหรับมนุษย์ มีข้อความแห่งหนึ่งในบาลี แสดงกระบวนธรรมเท่าที่กล่าวมานี้ได้อย่างกระทัดรัด และช่วยเชื่อมความที่กล่าวมาในตอนว่าด้วยขันธ์ห้าเข้ากับเรื่องที่อธิบายในตอนนี้ให้ต่อเนื่องกัน มองเห็นกระบวนธรรมได้ครบถ้วนตลอดสายยิ่งขึ้น จึงขอยกมาอ้างไว้ดังนี้ ในมัทุปิณฑิกะสูตร มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาส พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุเทศไว้โดยย่อกับภิกษุทั้งหลายว่า ปปัญจสัญญาแง่ต่างๆย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด ถ้าไม่เพลิดเพลินไม่ยึดถือในเหตุนั้นได้ นั่นแหละเป็นที่สุดแห่งอนุสัยทั้งเจ็ด แล้วไม่ทรงชี้แจงเนื้อความให้พิสดาร เสด็จลุกจากอาสนะเข้าที่ประทับเสีย ภิกษุเหล่านั้นเข้ามาขอให้ท่านพระมหากัจจานะแสดงเนื้อความแห่งอุเทศนั้น ท่านพระมหากัจจานะ ได้ขยายความไว้ดังนี้ อาศัยตาและรูป เกิดจักขุวิญญาณ ความประจวบแห่งธรรมทั้งสามนั้นเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี บุคคลเสวยอารมณ์ใด ย่อมมีสัญญาคือหมายรู้อารมณ์นั้น หมายรู้อารมณ์ใด ย่อมมีวิตักกะคือตริตรึกอารมณ์นั้น ตริตรึกอารมณ์ใด ย่อมมีปปัญจะ คือผันพิสดารซึ่งอารมณ์นั้น บุคคลผันพิสดารซึ่งอารมณ์ใด เพราะการผันพิสดารนั้นเป็นเหตุปปัญจสัญญาแง่ต่างๆ คือสัญญาที่ซับซ้อนหลากหลายย่อมผุดพลุ่งสุมรุมเขาในเรื่องรูปทั้งหลายที่พึงรู้ได้ด้วยตา ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน แล้วท่านพระมหากัจจานะก็ได้ขยายความต่อไป ว่าด้วยอายตนะและอารมณ์อื่นๆจนครบหกคู่ใจความอย่างเดียวกัน เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบก็ทรงอนุโมทนาว่า ถ้าให้พระองค์ทรงอธิบาย ก็จะตรัสอธิบายเช่นเดียวกับท่านพระมหากัจจานะ กระบวนธรรมนี้ เขียนให้เห็นง่ายขึ้นดังนี้ กรุณาดูแผนภูมิที่ สองทับสาม ประกอบด้วย ซึ่งแผนภูมินั้นอ่านได้ดังนี้คือ กระบวนการรับรู้บริสุทธิ์ อันเป็นกระแสปกติตามธรรมชาติ เริ่มจาก อายตนะบวกอารมณ์บวกวิญญาณบวกผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี จากเวทนาก็ก้าวเข้าสู่กระบวนธรรมแบบเสพเสวยโลก คือเวทนาเป็นปัจจัยสัญญาจึงมี สัญญาเป็นปัจจัยให้เกิดวิตักกะและปปัญจะตามลำดับ ทั้งวิตักกะและปปัญจะ ซึ่งต่างก็จัดอยู่ในสังขารขันธ์ด้วยกัน แล้วก็เป็นปัจจัยให้เกิดปปัญจสัญญาแง่ต่างๆซึ่งในกระบวนธรรมแบบเสพเสวยโลกนี้ ก็เกิดมีผู้เสวยกับสิ่งถูกเสวย และผู้คิดกับสิ่งถูกคิดด้วย เมื่อเกิดปปัญจสัญญาแล้ว ก็ยิ่งมีวิตักกะคือความตริตรึกนึกคิดได้มากมายและกว้างขวางพิสดารยิ่งขึ้น ทำให้เกิดกิเลสต่างๆเช่นชอบใจไม่ชอบใจหวงแหนริษยาเป็นต้นปนเปคลุกเคล้าไปกับความคิดนั้น